สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกรกฎ คลิปนี้จะเป็นคลิปคนโสดนะคะ เป็น Timeless ค่ะ คุณสามารถเข้ามาฟังตอนไหนก็ได้คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะคะ ผลการทำนายก็จะเกิดขึ้นเมื่อคุณได้เข้ามารับฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นที่จะไปเปิดดูกันนะคะว่าคนโสดชาวกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จะได้คู่แบบไหนอะไรยังไง ก็ไปดูพลังงานความหอมมันก่อนนะคะ อยากจะแนะนำค่ะช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะมีน้ำหอมหลายๆกลิ่นเลย ซึ่งเป็นน้ำหอมที่มีคุณภาพมากๆนะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นนะคะ ความหอมแบบลีลาวดี หอมกลิ่นแบบสไตล์โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเป็นความหอมแบบละมุนละมุนเบาๆแต่ติดทนนานนะ เป็นความหอมแบบกรุ่นๆหอมแบบผู้ดีอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะลองสัมผัสดูนะคะ คุณสามารถฉีดเป็นน้ำหอมประจำตัวเนี่ยยอดเยี่ยมเลย ก็ยังสามารถใช้ฉีดห้องพระหิ้งพระบูชาพระได้ด้วยนะคะ ใช้เป็นน้ำหอมที่ฉีดห้องแล้วก็นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะ จะให้ความรู้สึกสงบนะแล้วก็ ผ่อนคลายเนาะ ใครที่สนใจนะคะ ราคาคุณยังจับต้องได้นะ 100 ml เพียง 799 บาทเท่านั้น สามารถทักทายไปได้ที่แอดมินของแม่หมอนะคะ Line นะคะ ฟิน FIN นะคะ 5696 ค่ะ ฟิน 5696 นะคะ หรือรายละเอียดเนี่ยแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะ ก็สามารถสอบถามโปรโมชั่นได้ค่ะ มีโปรโมชั่นด้วยนะ ไปดูกันนะคะเพื่อนๆชาวกรกฎ ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง คนโสดค่ะ คุณจะได้มีเวลานะคะกับคนที่คุณรัก หากว่าได้เจอกันเนี่ย เหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนเนี่ยอาจจะตัดขาดจากโลกภายนอกเลยนะคะ เพื่อที่จะใช้เวลาเรียนรู้ศึกษาดูใจกัน ก็เป็นไปได้ว่าบางคนเนี่ยอาจจะโสดมานานอายุก็ค่อนข้างเยอะประมาณนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้ถามว่า จะใช้เวลาแบบคบหาดูใจกันไปแบบ ยาวๆเหมือนคนที่อายุน้อยๆอย่างเงี้ยก็มองว่าอาจจะดู เสียเวลาสักนิดหนึ่ง อายุเท่านี้แล้วเนาะบางคนเนี่ย38 40เนาะ40อัพอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะได้เจอกันตอนช่วงวัยที่มัน เยอะแล้วอะค่ะ ก็อาจจะมีเวลาศึกษากันน้อย เพราะฉะนั้นเมื่อได้เจอคู่เนี่ย เมื่อได้เจอคนที่รู้สึกว่าใช่เนี่ย อาจจะใช้เวลาแบบว่า ยาวๆเลยด้วยกันแบบว่าตัดขาดจากสังคมนู่นนี่นั่นเพื่อศึกษากันดูซิว่าเอ้ย1สัปดาห์1สัปดาห์อยู่ด้วยกันเลย7วันหรือ1เดือนเนี่ยลองดูซิว่าอาจจะต้องยังไงเดียอาจจะต้องแบบว่า เหมือนกับให้เวลากับความรักทั้งหมด เพื่อที่จะศึกษาดูใจกันตลอดแบบว่าอยู่ด้วยกันเนี่ยเดือนนึงอยู่ด้วยกันเลยเนี่ยเข้ากันได้ไหม ชอบแบบไหนอะไรยังไงมีอะไรที่ขัดแย้งกันไหมลักษณะนิสัยเป็นยังไงแบบนี้ค่ะอาจจะต้องใช้เวลา ที่จะต้องอยู่ด้วยกันแบบ ศึกษากันจริงๆนะคะ แล้วก็ การให้โอกาสนะคะการให้โอกาสในเรื่องราวของความรักที่ จะศึกษากันหรือว่าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอันนี้ก็เป็นความหมายที่สอดคล้องกันนะ ก็เป็นไปได้ว่าคนโสดนะคนโสดชาวกรกฎเนี่ย ถึงเวลาที่จะใช้ชีวิตคู่แล้ว คือเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่นะ มันมีความรู้สึกว่าเนี่ยเราต้องแต่งงานแล้วนะเราต้องอยากจะมีใครสักคนแล้วนะเพราะบางทีก็อาจจะเป็นในเรื่องของการมีบุตรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มองว่าถ้าได้เจอใครสักคนนึงเนี่ยก็คงจะ มีเวลาให้เวลาหรือให้โอกาสที่จะเรียนรู้กันมากๆการที่จะเลือกใครเป็นคู่ชีวิต ก็ดูกันแบบใกล้ชิดนิดนึง ก็มองว่าน่าจะให้โอกาสตัวเองนะคะได้เรียนรู้ มีโอกาสเป็นไปได้นะคะว่าคนคนนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน ทีนี้คำว่ารู้จักกันมาก่อนเนี่ยมันก็เป็นไปได้ทั้งสองแบบนะคะคือ ถ้าไม่ได้รู้จักกันในชาตินี้มาก่อนคุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันมาหรือว่าเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติก็เป็นไปได้เหมือนกันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณทั้งสองคนนั้นการเจอกันนั้น ในปัจจุบันชาตินี้ถ้ายังไม่เคยรู้จักกันมาก็ให้ตระหนักไว้เลยว่าเขากับคุณคงเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเองแต่คนคนนี้ถ้าคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาแล้วนะกาลครั้งหนึ่งนะที่ผ่านมาที่เขาเรียกว่าคนเราเนาะเวลาที่เป็นคู่กันเนี่ยกาลเวลาจะดึงดูดนะคะมาพบมาเจอกันเอง คือให้ย้อนกลับมาเจอกัน ถ้าสมมติว่าคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อนแต่ อาจจะไม่ได้แบบ อาจจะยังไม่ได้แบบเริ่มคบกันหรือได้ศึกษาดูใจกันแต่การได้รู้จักกันมาก่อนเนี่ยพอได้กลับมาเจอกันอีกทีเนี่ยมันเหมือนกับหนึ่งเลยเนี่ยความคุ้นเคยมันจะมีหนึ่งในเรื่องของความไว้วางใจในเรื่องของความแบบสนิทสนม มันจะเกิดขึ้นได้มากกว่าคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยเพราะฉะนั้นการที่คุณทั้งสองคนจะใช้เวลาอยู่ด้วยกันเปิดโอกาสให้ได้เรียนรู้กันเนี่ยมันก็เลยเป็นปลดล็อกในเรื่องของความไว้วางใจเพราะคุณกับเขาน่าก็รู้จักกันมาก่อนแล้วเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวแม่หมอจะเปิดไพ่สำหรับนี้1ใบ การกลับมาเจอกันครั้งนี้น่าจะเติบโตนะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมาย แล้วก็ มีประสบการณ์อะไรบางอย่างมาเยอะ ก็มองว่าการได้เจอกันในวัยที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ย ก็น่าจะถึงเวลาที่คุณทั้งสองคนเนี่ยจะเข้าใจโลกเข้าใจชีวิต ทุกจุดสิ้นสุดคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็ประมาณว่าอย่างนี้ คนแรกเนี่ยมักจะเป็นคนสุดท้าย และคนสุดท้ายมักจะเป็นคนแรก บางทีมันก็ดูงงๆเนาะ เป็นว่าอย่างนี้ก็แล้วกัน คุณอาจจะเป็นรักแรกของเขานะคะ เขาอาจจะเป็นนะคะ รักสุดท้ายของคุณ เป็นคนแรกที่จะเป็นรักสุดท้ายนะคะ หรือบางทีก็เป็นไปได้ว่าการเจอกันครั้งนี้ เขาเองเนี่ยอาจจะเคยเป็นรักแรกของคุณ แต่การเจอกันครั้งนี้ รักแรกของคุณคนนี้ก็จะเป็นรักสุดท้ายสำหรับคุณเช่นกัน ไม่งงใช่ไหม ถ้าคุณเป็นรักแรกของเขานะคะ คือคำว่ารักแรกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเจอกันครั้งแรกปุ๊บรักกันแล้วก็แต่งงานกันอยู่ด้วยกัน แล้วก็ ไม่มีใครเข้ามาในชีวิตเลย มันอาจจะไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ส่วนว่าเราเจอใครสักคนหนึ่ง มันคือรักแรก โอ้โหเนี่ยไม่เคยตกหลุมรักใครขนาดนี้เลย แต่ในจังหวะนั้นเราอาจจะเด็กเกินไป หรือเราอาจจะมีภารกิจ หรือมันไม่ใช่เวลาที่ เหมือนกับว่าเหมาะสมที่จะคบหาดูใจหรือมีแฟนอะไรแบบนี้ค่ะ แต่เขายังคงอยู่ในหัวใจเราเสมอแบบนี้เนาะ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป คุณหรือเขาอาจจะไปเจอคนนั้นคนนี้ก็ลองใช้ชีวิตกันไป แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่เลิกลากันไป ทีนี้การหวนกลับมาเจอกันระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเสมือนกับว่าเอ้ยนี่มันรักแรกของเขานี่หรือว่าคนนี้คือรักแรกของคุณนี่ มันก็จะเกิดความรู้สึกแบบโรแมนติก รู้สึกแบบอยากจะใกล้ชิดอยู่กันสองคนเรียนรู้ถามสารทุกข์สุขดิบกันว่าชีวิตเป็นไงมาไงนะอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่งเนาะตัดขาดจากทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้เวลาอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยสุดท้ายแล้วรักแรกของคุณนะคะ รักแรกของคุณคือเขา เขาก็คงจะเป็นคนแรกที่จะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณ ซึ่งถ้าในทางสลับกันในทางกลับกัน ถ้าคุณคือรักแรกของเขา คุณก็การกลับมาเจอกัน คุณก็จะเป็นคนแรกที่จะเป็นรักสุดท้ายของเขา เพราะไพ่เนี่ยก็จะขึ้นมาประมาณนี้ไปดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นเป็นใคร ดูซิว่าใช่เขาหรือเปล่า คุณมีคนในใจแล้วหรือยังคะชาวกรกฎ ที่แบบคุ้นๆว่าเอ๊ะรักแรกของคุณคือใครเนาะ ใช่เขาหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ธาตุน้ำพิจิกกรกฎมีนนะคะ จะเป็นคนที่เกิดวันที่ 4 ธาตุน้ำวันจันทร์นะวันจันทร์วันศุกร์ วันพุธ โอเคค่ะ วันจันทร์วันศุกร์วันพุธธาตุน้ำเนาะ ธาตุน้ำ แล้วก็คนที่เกิดธาตุลมนะคะ คนที่เกิด วันที่ 12 ธาตุลม วันอังคาร วันศุกร์ วันจันทร์ วันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดราศีมีนเนาะ คนที่เกิดวันที่ 18 ราศีมีนนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์แล้วก็วันอังคารค่ะ แอบมีวันจันทร์ด้วยนะเนี่ย คนที่เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ที่เกิดวันที่ 7 วันพุธ วันศุกร์ วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันพฤหัสนะคะ วันศุกร์พูดไปแล้วเนาะ แล้วก็ คนนี้คือคนที่เกิดวันที่ 1 นะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ครบทุก ไม่ครบนะ อันนี้ไม่ครบนะ ไม่มีวันพุธนะคะ ก็คือมีวันเสาร์ มีวันเสาร์ วันจันทร์ วันพฤหัส วันอาทิตย์ แล้วก็วันศุกร์ ค่ะ มีวันอังคารด้วยนะแอบมีวันอังคารด้วย ก็มองว่าคนนี้เป็นคนที่ แม่หมอรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับคุณนะคะ อายุก็ไม่ได้ห่างกันสักเท่าไหร่นะ อาจจะวัยใกล้เคียงกันนะคะ ระหว่างคุณกับเขา ถ้าจะดูจากพลังงานตรงนี้เนี่ยเป็นไปได้นะคะว่า การเจอกันครั้งแรกเนาะ การเจอกันครั้งแรก อันนี้ถ้าเราไม่นับรวมถึงเคยรักกันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาตินะ ถ้ามีตัวตนหรือได้เจอกันในชาตินี้เนี่ยก็มองว่าระหว่างคุณกับเขาเจอกันณตอนนั้น ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ใช่ ต่างคนต่างมีเป้าหมาย สมมติว่าคุณกับเขาเจอกันในช่วงคุณอยู่ในวัยแบบ มัธยมต้นอย่างเงี้ยนะม.3 อย่างเงี้ยใช่ไหมม.1 2 3 อย่างเงี้ยนะ คือ ในช่วงเวลาเนี้ยมัน สามารถรู้สึกที่จะตกหลุมรักได้นะ หรือจะเจอกันในช่วงไหนก็แล้วแต่นะคะแม่หมอก็รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่พร้อมเพราะต่างคนต่างก็มีเป้าหมายชีวิตนะคะ ที่จะต้องไปจัดการนะคะ อาจจะเป็นความหวังของครอบครัวนู่นนี่นั่น หรือบางคนนะคะอาจจะเจอกันตอนที่เป็นไปได้นะที่แบบว่า ต่างคนก็ต่างมีคนรัก ต่างคนก็ต่างมีแฟน แต่ก็แอบรู้สึกปิ๊งกันแบบนี้ค่ะ คือประเด็นนี้มันไม่ได้เป็นประเด็นของคำว่าเข้ามาเป็นมือที่3แต่พอรู้สึกปิ๊งกันปุ๊บมันก็แค่ปิ๊งกันแต่อาจจะไม่ได้มีคอนแทคกันนะคะ แล้วก็ไม่คาดคิดด้วยว่า จะได้กลับมาเจอกันเมื่อวันที่ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกับก็มีปัญหาแล้วก็แยกย้ายกันไป คือหมายความว่า ไม่งงใช่ไหม สมมติว่าเจอกันในขณะที่คุณมีแฟนหรือเขามีแฟน แต่วันหนึ่งคุณมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าคุณกับแฟนของคุณเนี่ยอาจจะไปกันไม่รอดนะเทกันไป หรือเขากับคู่ของเขาก็อาจจะเทกันไปแบบเนี้ย แต่หมายความว่าคุณทั้งคุณทั้งเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้อะไรกันเลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเจอกันปิ๊งหนึ่งปิ๊งแวบปิ๊งรัก เหมือนกับรู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อนอะไรแบบนี้มันเกิดความรู้สึกนั้นได้ แต่ในขณะนั้นน่ะคุณกับเขาก็คงไม่ได้คาดคิดว่า มันจะมีอะไรแบบนี้นึกภาพออกไหมเพราะว่าต่างคนก็ต่างรู้อยู่แล้วว่า ไม่ได้โสด หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ที่ไม่ได้โสดอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือเขาก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ แล้วทีนี้เวลาที่หวนกลับมาครั้งนี้ที่มาเจอกันเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่มีใครเขาไม่มีใคร นะคะประมาณนี้ทุกคุณอาจจะโสดหรือว่าเขาอาจจะมีอย่างเงี้ยแต่ก็เลิกลากันไปแบบเนี้ยการกลับมาเนี่ยก็เป็นการกลับมาเจอกันแบบโสดกับโสดก็แล้วกันนะคะ แล้วก็พลังงานนี้เป็นพลังงานของคนที่ขยัน ถ้าคุณได้รู้เกี่ยวกับอดีตของเขาคุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่ขยันมากๆเขาเป็นคนดีเขาเป็นคนน่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่มีไฟมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งใหม่ๆโฟกัสไปที่การทำงานเขามักจะเป็นคนที่แบบถ้าได้รู้จักมาก่อนคุณจะรู้ว่านะคะถ้าเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนแบบสมัยเรียนนะคุณจะรู้ว่าเขาเป็นคนที่แบบ มุ่งมั่น มีเป้าหมายของชีวิตเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบเป็น popular อะไรแบบนี้นะคะนะใครๆก็รู้จักใครๆก็รู้สึกว่า ต้องมนต์เสน่ห์เขา แต่ถ้าสมมุติว่า คุณกับเขาเคยเห็นกันเคยแวบกันเคยแบบว่าตกหลุมรักกันแต่ก็ ไม่สามารถที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ได้แล้วก็แยกย้ายกันไปอะไรแบบนี้ค่ะความรู้สึกของคุณคุณอาจจะรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์จังเลยทำไมสายตาของเขาที่เจอกันตอนนั้นน่ะทำไมเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะแต่ถ้าคุณก็ไม่ได้รู้จักเขาจริงๆเนี่ยก็แค่อยากจะบอกว่าคนคนนี้เป็นคนขยันเป็นคนมีเป้าหมายชีวิตเป็นคนไม่ยอมแพ้นะคะต่อโชคชะตานะคะเป็นคนที่แบบว่า อยากจะทำชีวิตของตัวเองเนี่ยให้ประสบความสำเร็จ มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะในชีวิตของเขาก็มองว่าเป็นคนนิสัยดีเป็นคนน่ารักเป็นคนอบอุ่นเนาะ โอเคนะคะไปดูกันนะคะว่าถ้าคุณกับเขาได้เจอกันหรือได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆนะคนโสดคนนี้ชีวิตรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชีวิตรักของคุณจะเป็นอย่างไร ชีวิตรักของคุณจะเป็นยังไง 8ถ้วยค่ะ คุณกับเขาเชื่อไหมคะว่าพลังงานเนี่ยมันดึงดูดให้เจอกัน พลังงานของความเป็น past นะคะ past life relationship ตรงนี้ดึงดูดให้มาเจอกัน เพราะเคยเป็นคู่กันมาก่อน และยังไงก็แล้วแต่ถึงเวลาในปัจจุบันชาตินะคะ ก็จะต้องมาเจอกัน คุณกับเขาจะใช้โอกาสนี้นะคะ โอกาสในการเรียนรู้กัน แล้วคุณกับเขาจะสัมผัสได้ว่า 1 มี mindset มีทัศนคติ มีไอเดีย มีอะไรต่างๆนะคะ หรือมีชีวิตที่คล้ายๆกัน ความเหมือนนะคะ พออยู่ด้วยกันไป พอรู้จักกันไปน่ะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเรามีความเหมือนกันมากเลยเนาะประมาณนี้ มันเหมือนจิตวิญญาณของกันและกันน่ะ เหมือนคุณคือร่างกายเขาคือจิตวิญญาณ เขาอาจจะเป็นร่างกาย คุณอาจจะคือจิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะคะ มันจะเป็นความรู้สึกที่ดูสิสองด้านที่เหมือนกันเนี่ย ประมาณนี้เลยใช่ไหม เลิศนะคะ แล้วก็ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่อันนี้อาจจะเป็นชาวราศีตุลหรือเปล่า เขาคนนั้นนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะ ชาวกรกฎ เขาเป็นคนที่มี ดูเหมือนแบบว่าเป็นคนที่น่าค้นหานะ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าค้นหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าแม่หมอรู้สึกว่าถ้าคุณกับเขาได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันจะเป็นพลังงานของคำว่า เหมือนกับ ชีวิตเนี่ยมันไม่จืดชืด มันไม่เซ็ง มันเหมือนกับว่าเขาจะพาคุณไปสู่ในเส้นทางของคำว่า secret เนาะ มีอะไรต่างๆมากมายในชีวิตที่คุณไม่เคยได้รู้จัก ที่คุณไม่เคยได้เห็นมัน คือคนนี้ เขาจะพาคุณไปสู่ในเส้นทางแบบมหัศจรรย์ของชีวิตนะคะ อาจจะชอบเดินทางท่องเที่ยว อาจจะทำให้คุณเนี่ยได้ไปพบเจอกับสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจเสมอ โลกนี้มีอะไรมากมายหลายที่หลายอย่างที่เขาอยากจะไปให้คุณ อยากจะให้คุณเนี่ยเห็นเหมือนกับที่เขาได้เคยผ่านมา เขาคนนี้ก็คงจะเป็นคนที่แบบว่า แม่หมอมองว่าเขาเป็นคนเหมือนคนท่องโลกอะเหมือนคนท่องจักรวาลนะคะ ประสบการณ์เยอะแยะมากมาย แล้วเวลาที่คุณกับเขาได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย ประสบการณ์ของคุณกับประสบการณ์ของเขาอาจจะต่างกัน เพราะฉะนั้นคนเราเนาะเมื่อแบบคุยกันถูกคอกันคลิกกัน เขาก็คงอยากจะพาคุณเนี่ยไปสัมผัสกับประสบการณ์ที่มีค่าประสบการณ์ที่สนุกสนานประสบการณ์ที่มันคือความลับที่เขาอยากจะให้คุณได้ไปเห็นว่าเอ้ยตรงนั้นมันเป็นแบบนี้ที่ไหนสักที่หนึ่งที่มันรู้สึกมหัศจรรย์แบบนี้ เพราะว่า เวลาที่ได้คุยกันหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยเขาอาจจะสัมผัสได้ว่าคุณก็ชอบอะไรที่เหมือนเขานะคะก็มองว่าชีวิตมันก็สนุกสนานแล้วก็ดูตื่นเต้นท้าทายดีนะ เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้ไพ่หมายเลขหนึ่งเลยนะเป็นไพ่ The Magician โอ้โหเป็นความรักที่ดูเหมือน ตื่นเต้นท้าทายต้องใช้ไหวพริบได้ต่อกันเยอะมากมันเหมือนกับว่าเวลาอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตมันรู้สึกสนุกอะ เหมือนมีปริศนาเหมือนตั้งคำถามอะไรนะคะพูดกันคุยกันตลอดมันรู้สึกว่าชีวิตในแต่ละวันนะคะ มันจะไม่เหมือนกันเลยในแต่ละวันนะมันมีความสดใสเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบว่าดูเหมือนแบบยังไงเดีย ชอบทำอะไรเซอร์ไพรส์คุณเสมอแบบนี้เอ้ยวันนี้จะมีอะไรวันนี้มีปริศนาอะไรไพ่สองใบนี้พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย เขาคนนี้ดูเหมือนมีความลับตลอดเวลาเลยนะแต่ความลับเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่ความลับที่ไม่ดีไม่ใช่การนอกใจนะไม่ใช่การที่ว่าเอ้ยมีความลับแล้วแบบว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีแบบเนี้ยแต่แม่หมอมองว่า เคล็ดลับในการใช้ชีวิตของคนที่รักกันมันต้องมีอะไรเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆในแต่ละวันมีการจ๊ะเอ๋มีการแบบว่าเอ้ยนู่นนี่นั่นเงี้ยมันทำให้ชีวิตมันสดใสแล้วก็มีรสชาตินะคะ ดีนะ ไพ่ The Moon เหมือนกันเลยเมื่อกี้ตรงนี้ก็ได้ไพ่ The Moon นะคะ จริงๆ The Moon เนี่ยจะบอกว่ามันก็เหมือนกับ Secret อะมันก็เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่มีความลับเสมอ เพราะฉะนั้นความรักของคุณสองคนเนี่ยมันจะเหมือนถูก มนต์ขลังนะมันมีมนต์ขลังมันมีความโรแมนติก มันมีอะไรที่แบบ ให้ลุ้นตลอดเวลา สมมติว่าในค่ำคืนนี้ สมมติว่าเรื่องเล็กๆก็แล้วกันนะคะ สมมติว่า ค่ำคืนนี้อ่ะ คุณอาจจะคาดเดาไม่ได้หรอกว่าเขาจะพาคุณไปดินเนอร์ที่ไหนพาคุณไปที่ไหนอะไรยังไง คือบางทีคุณอาจจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาไปเลยว่าเขาจะจัดการยังไงอะไรยังไงคุณสามารถที่จะรอเซอร์ไพรส์ได้ในทุกๆค่ำคืนในทุกๆวันได้เลยว่าจะมีอะไรวันนี้เขาซ่อนอะไรวันนี้เขามีความลับอะไรแต่ทุกอย่างมันก็จะถูกเฉลยออกมานะคะถูกเฉลยออกมาแต่ถามว่าการเฉลยออกมาเนี่ยมันดีไหมยังไงมันก็ต้องดีอยู่แล้วมันก็จะคุณจะรู้สึกเซอร์ไพรส์ในแต่ละวันในแต่ละวันที่คุณจะต้องรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้จะมีอะไรสำหรับคุณอีกนะ ชีวิตมันมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเมื่อได้อยู่ด้วยกันนะคะมันเป็นไพ่แบบเป็นไพ่เนี่ยออกมาเนี่ยเหมือนกับว่า มันเป็นพลังงานคล้ายๆกันหมดเลยต้อง พลังแห่งมนต์ขลัง พลังของความลับนะคะพลังงานของการ ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง แล้วก็เฉลย แล้วก็เอ้ยจ๊ะเอ๋เซอร์ไพรส์อะไรแบบเนี้ย มันตื่นเต้นนะชีวิต คล้ายๆกันไหมนะคล้ายๆกับคุณหรือเปล่าคุณน่าจะชอบเป็นพลังงานที่เข้ากันได้ดี แล้วก็คุณอาจจะชอบพลังงานแบบนี้ด้วยเนาะ ถามว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันใช่ไหมเมื่อไหร่จะได้เจอกัน คนนี้นะคะจะปรากฏตัวให้คุณได้เห็น ไม่นานเกินรอ เร็วๆนี้คุณจะได้เห็นเขาในที่แจ้งนะคะในที่แจ้งหรือในงานงานหนึ่งหรือเมื่อคุณไปที่ไหนสักที่หนึ่งที่มีคนเยอะๆ คุณจะได้เห็นเขาโดดเด่นออกมาจากในกลุ่มนั้น หรือถ้าพลังงานสลับกันนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยมีงานอะไรที่ดูโดดเด่นที่คุณจะต้องออกไปแสดงต่อหน้าฝูงชนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอาจจะมีการประชุมอะไรบางอย่างที่คุณเนี่ยโดดเด่นอยู่ในองค์กรนั้น ซึ่งคุณอาจจะเป็นพิธีกร คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องอยู่บนเวทีที่โดดเด่น เขาอาจจะเป็นคนที่ได้มองเห็นคุณชัดเจน หรือคุณอาจจะได้มองเห็นเขาชัดเจนเมื่อเขาขึ้นอยู่ในเวทีนั้น หรือเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่มีบุคคลเยอะๆ แต่เขาจะโดดเด่นออกมาหรือคุณก็ได้นะคะ นี่แหละพลังงานนี้แหละจะทำให้คุณกับเขาได้เจอกันในเร็วๆนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ